โลก360องศาเทปนี้ขอพาแฟนๆรายการมาแอ่วเจียงไฮ้ให้ม่วนอกม่วนใจกันเถอะ เพราะที่นี่อากาศก็ดีดี ที่กินที่เที่ยวก็หลากหลาย จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเชียงรายจะเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนเป็นจำนวนมากตลอดทั้งปี สถานที่ยอดนิยมซึ่งทุกคนที่มาเที่ยวเชียงรายจะต้องไม่พลาดก็คือพระธาตุดอยตุง วัดร่องขุ่น และสวนแม่ฟ้าหลวง แต่นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ซึ่งกลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา นั่นก็คือสิงห์ปาร์คเชียงราย ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วก็ต้องไม่พลาดที่จะเที่ยวให้คุ้ม แต่ถ้าใครที่ตั้งเป้ามาว่าจะต้องเที่ยวให้ครบทุกซอกทุกมุม อันนี้ก็อาจจะยากอยู่สักหน่อยนะครับ หรือใช้เวลาร่วมเดือนในการสำรวจให้ครบทุกซอกทุกมุมจริงๆ เพราะสถานที่แห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่เกือบ 8,000 ไร่เลยทีเดียว เอาเป็นว่าเราขอเน้นเฉพาะจุดที่สำคัญสำคัญก็น่าจะพอแล้วครับ ที่นี่มุ่งเน้นการทำเกษตรแบบผสมผสานเพื่อรักษาสมดุลธรรมชาติและการอยู่ร่วมกับชุมชน เราจึงเห็นภาพบรรยากาศการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนรอบข้างและความสุขจากการที่ได้รับโอกาสเพิ่ม
มาจากบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรค่ะ มาโชว์ทอผ้าขายของเป็นของชนเผ่าค่ะ แล้วก็เป็นงาน handmade ด้วย ขายของได้เป็นของตัวเองทั้งหมดทำให้เรามีรายได้ รู้สึกขอบคุณมากๆ ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงแบบ มันตื้นตันอะ
ด้วยความกว้างขวางของพื้นที่ทำให้มีโซนทำกิจกรรมที่หลากหลาย กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสมสำหรับทุกคนในครอบครัว แถมร้านอาหารและเครื่องดื่มที่นี่ก็ดีทั้งรสชาติและบรรยากาศ เรียกได้ว่าสิงห์ปาร์คเชียงรายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ซึ่งส่งมอบประสบการณ์แห่งความสุขและรอยยิ้มให้กับทุกคนที่มาเยือน
อยากให้ทุกๆคนได้มาเที่ยวมาสัมผัสบรรยากาศที่สิงห์ปาร์คที่เชียงรายตอนนี้อากาศดีมากเลยค่ะโดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็นคนเชียงรายใจดีนะคะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ 360 องศา ที่เราได้รับจากการเดินทางทริปสั้นๆในจังหวัดเชียงราย